ไม่ไหวบอกไหว เมื่อผู้ชายหวงความโสดและด้านชากับความรักอย่างเมฆา ถูกหน้าที่การงานและเพื่อนชาวแก๊ง บีบให้จำใจต้องรับดูแลเด็กสาวกำพร้าที่เก็บได้ข้างทาง เมฆา ชายหนุ่มวัยสามสิบสามปี เป็นหลานชายคนเดียวของยายสำเภา เจ้าของไร่ดอกเก๊กฮวยบนที่ดินมูลค่าหลายสิบล้าน แล้วก็ยังเป็นเจ้าของอู่เมฆาพยับ กระทั่งสายฝนแรกโปรยปลาย ข้างทางชานชาลาบ้านผาพยับหมอก วัดสา สาวน้อยชะตาอาภัพวัยเพียงสิบเก้าปี ผู้มีในตาสีทับทิมงดงาม ราวเม็ดแก้วเจียระไน เธอถูกทำร้ายจนร่างกายบอบช้ำ ไม่เหลือแม้แต่เสื้อผ้าติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว เธอถูกพบนอนสลบ ราวกับลูกหมาลูกแมวจรจัดถูกทิ้งในกองผ้าเน่า เนื้อตัวนี่เปียกปอนเปื้อนคราบดินโคลนอยู่ที่ทางรถไฟ ช่างน่าสงสารจับใจ เหมือนสวรรค์ทดสอบจิตใจ เมื่อหน้าที่การงานและพวกพ้องต่างพร้อมใจกันกลั่นแกล้ง บีบบังคับให้เมฆาจำใจต้องรับหน้าที่ดูแลพยานในคดีค้าประเวณีคนสำคัญ หน้าที่ หน้าที่ ก็แค่เด็กที่ต้องดูแล ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ท่องไว้ไอ้เมฆ ชายหนุ่มตั้งใจขีดเส้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับเด็กสาวชาวดอย ย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอว่ามันเป็นเพียงหน้าที่ก็เท่านั้น เขาเริ่มก่อกำแพง แบ่งแยกความรู้สึกออกจากกัน ไม่ก้าวก่าย ไม่ลึกล้ำไปมากกว่าคนดูแลกับเด็กที่ต้องดูแล เธออย่าคิดกระโดดข้ามกำแพงมาเชียวนะ อย่าเด็กเป๋อ ทำไมคุณเมฆต้องดูแลหนูคะ กินนมให้หมดแก้วก่อน จะเล่าให้ฟัง งั้นหนูขอเยลลี่สีแดงเพิ่มด้วยได้ไหมคะ สามารถติดตามนิยายเรื่องเมฆาพยับ จากนามปากกา พรีมภารัณ ได้ในรูปแบบอีบุ๊ก และในเว็บไซต์ Readawrite และธัญวลัยค่ะ โดยเรื่องนี้จะอยู่ในเซตฤดูกาลรัก มีทั้งหมดสามเรื่องค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ฤดูหนาว ชื่อเรื่องเยือนเหมัน แล้วก็ฤดูร้อน ชื่อเรื่องพาวพิมุกค่ะ